Fortuner เข้ามาใหม่ครับคุณผู้ชมครับ คันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ วี ขับ สอง นะ สีขาวมุกสวยๆ เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับผม เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับคุณผู้ชมครับ ใครสนใจนะ ใครกำลังมองหารถสีขาวไปใช้งานนะครับ ดูคลิปนี้เลยนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะ รถเข้ามาใหม่นะครับ อยู่ระหว่างการปรับสภาพนะคันนี้ ดูครับคุณผู้ชม สีขาวมุกสวยๆนะครับ สภาพดีใหม่กริปนะ คันนี้เลขทะเบียนก็สวยนะ ห้าศูนย์เก้าห้า นะครับ ยางดันลอปปี ยี่สิบสาม นะครับ เอาไปใช้งานเลยคุ้มๆนะครับผมงานไฟเลี้ยวขอบกระจกติดมาให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ฟิล์มก็ติดมาให้เรียบร้อย สปอยเลอร์หลังติดมาเรียบร้อยเช่นกันนะครับ ใครกำลังมองหาอยู่ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ จะได้ไม่พลาดคลิปและคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องพัฒน์ยนต์รถมือสอง วันนี้พาไปดูกันเลย ฝากไปด้วยครับ
Welcome to my channel.
สวัสดีครับ อยู่กับพัฒน์เพชรยนต์นะ ในช่องพัฒน์เพชรยนต์รถมือสองนะครับดำเนินรายการวันนี้นะครับผมพามาดูรถเข้าใหม่ครับคุณผู้ชมเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับเข้ามาเรื่อยๆนะคุณผู้ชมครับ ช่วงนี้นะรถเติมสต็อกนะครับผมรวมถึงนี่ครับรถครอบครัวคันนี้ Toyota Fortuner นะเข้ามาเรื่อยๆเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆ ทุกคันนะที่เข้ามาใหม่นะครับมาอัปเดตให้ดูกันเลยว่ารถสภาพเข้ามาใหม่นะเป็นยังไงบ้างคันนี้อยู่ระหว่างการปรับสภาพคุณผู้ชมครับ สวยงามจริงๆ สีขาวมุกสวยๆนะ คันนี้เป็น Fortuner สองจุดสี่ วี ครับผมขับ สอง คุณผู้ชม เอาไปใช้งานไม่แค่ เจ็ดหมื่น เท่านั้นเองนะครับ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคุณผู้ชมใครกำลังมองหารถ Fortuner นะครับ สีขาวนะ เอาไปใช้งานทะเบียนสวยๆนะครับ ห้าศูนย์เก้าห้า นะครับ เอาไปใช้งานราคาถือว่ากำลังดีนะครับผม ไมล์น้อยนะคันนี้ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น นะรถปีสิบแปด คุณผู้ชมครับ ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น นะ เฉลี่ยมาปีละไม่ถึงปีละไม่ถึง หมื่นห้าพัน คุณผู้ชม ปีละหมื่นนิดๆเท่านั้นเองนะครับ อันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับผม ได้กระจังหน้านะ แล้วก็ มาดูกันเลย กระจังหน้านะครับ เป็นโครเมียมสวยๆ ตรงนี้โลโก้ toyota ให้เห็นชัดๆนะครับผม อย่างที่เห็นทะเบียนสวยไหม นี่ ห้าศูนย์เก้าห้า ห้าหน้าห้าหลังนะครับ ห้าหน้าห้าหลังนี้แสดงถึง เรื่องสนุกนะครับผม เรื่องตลกขบขันนะครับในชีวิตประจำวัน เฮ้ย ไม่รู้ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับ พูดไปงั้นแหละนะครับ เพราะมันเห็นเป็นห้านั่นเองนะครับ ก็นึกถึงเรื่องขำไปก่อนนะครับ <laughs> มากลับเข้าเรื่องกันต่อนะครับ <coughs> อ่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ผมพร้อมไฟ daytime ให้เรียบร้อยนะ ของแท้ของเดิมจากโรงงานครับคุณผู้ชม นี่นะครับ ตัวอักษรนะ ของเดิมแน่นอนคุณผู้ชมครับ ไม่มีเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ไฟตัดหมอกคู่หน้าให้เรียบร้อยเลย พร้อมกรอบเป็นโครเมียมสวยๆนะครับ ด้านหน้าคันนี้ถือว่าสวยงามมากนะคุณผู้ชม นี่สีเงาวับทั้งคันนะคุณผู้ชมครับคันนี้ได้ไปคุ้มค่าแน่นอน กระจกแท้ของเดิมจาก toyota นะคุณผู้ชมมาดูกัน นี่ด้านหน้าของแท้ของเดิมเลยนะครับสติกเกอร์ข้อควรระวังนะคำเตือนนะครับการติดฟิล์มกรองแสงนะครับนี่ สติกเกอร์ก็ยังอยู่นะครับของเดิมทั้งหมดครับคุณผู้ชมครับ ล้อนี่มาดูล้อบ้าง ล้ออัลลอยครับสี two-tone ของเดิมจากโรงงานครับคุณผู้ชม รวมถึงนี่ ยางดันลอปนะ ดอกยางแน่นๆคุณผู้ชมครับคันนี้ ดอกยางแน่นๆเพราะอะไรยางปียี่สิบสามคุณผู้ชมครับ ยางนะอายุนะอายุนะไม่ถึงปีแน่นอนคุณผู้ชมหรืออาจจะถึงปีก็ได้นะครับผมอ่ะเกือบเกือบปีแล้วกันอ่ะปีนึงอ่ะ ด้านในนะดูผู้ชมดูซุ้มล้อนะครับสภาพดีสวยงามนะคุณผู้ชมบอกไว้ก่อนรถคันนี้อยู่ระหว่างการปรับสภาพคุณผู้ชมครับ อยู่ระหว่างการปรับสภาพนะบางอย่างอาจจะมีรอยเครอะรอยเลอะนิดนึงนะครับผมก็ไม่ว่ากันนะอันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับผมเพราะว่ารถยังต้องทำต่อนะต้องต้องปรับสภาพต้องล้างทำความสะอาดใหม่นะครับผมอันนี้ฝากไว้ มาถ่ายคลิปกันให้ดูก่อนก่อนจะนำไปปรับสภาพจริงนะคุณผู้ชมใครเห็นแล้วนะครับชอบอยากได้รถสีนี้นะอ่าทักเข้ามาได้เลยนะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะคุณผู้ชมที่บริษัทเพชรยนต์นะครับนัดไว้ก่อนนะจะได้เตรียมรถไว้ให้นะครับโทรมานัดได้เลยนะที่เบอร์ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า นะครับผมหรือนี่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างตลอดทั้งคลิปนะครับ กดตามได้เลยนะครับเบอร์นั้นเลยนะครับหรือจะแอดไลน์มาก็ได้เช่นกันนะครับ งานไฟเลี้ยวขอบกระจกนะครับไฟเลี้ยวตรงนี้นะติดมาให้เรียบร้อยเลยกระจกสีเดิมนะครับของเดิมของแท้จากโรงงานครับคุณผู้ชมอันเดิมเลยนะครับกระจกนี่ ต้องมีนี่นะมุราคามินะครับอันนี้ของเดิมแน่นอนนะผมถ้าเขียนติดไว้ว่ามุราคามินะของแท้ของเดิมแน่นอนนะครับ นี่กระจกเดิมของแท้ของเดิม toyota คุณผู้ชมมีสัญญาณการขโมยให้เรียบร้อยนะคันนี้ติดฟิล์มนะครับมาให้นะครับผมสีออกเขียวๆนะอันนี้ <laughs> ฟิล์มสีออกเขียวๆนะครับมือจับได้เป็นโครเมียมนะครับผมกระจกมองข้างนะนี่ สวยงามนะครับใสกริ้ง ไม่มีที่ติคุณผู้ชมครับ เหลี่ยมสันคมตัวรถคันนี้ถือว่าสวยงามสุดๆครับคุณผู้ชมนะครับได้เป็นสีขาวมุกสวยๆนะ มือจับโครเมียมนะครับนี่ มีปุ่มตรงนี้นะครับสำหรับกดปลดล็อกได้นะหากกุญแจนะครับมือเต็มนะครับกดปุ่มได้เลยนะครับปลดล็อกให้ด้านในครับคุณผู้ชม อ่ะดูหัวน็อตกัน นะครับ ให้ดูเลยหัวน็อตทุกจุดนะสภาพดีสวยงามนะครับของเดิมของแท้จากโรงงานคุณผู้ชมรูน็อตต่างๆเม็ดอาร์คอยู่ครบๆนะครับ หัวน็อตอันนี้คนละสีกับตัวรถนะคุณผู้ชม ไม่ต้องห่วงนะครับของเดิมนะครับผมของเดิมนะอันนี้ อันนี้นะไม่ได้ไม่ได้ทำสีไปด้วยนะครับสำหรับหัวน็อตนะไม่ได้ทำสีเพราะฉะนั้นนะครับสีจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมไม่ใช่เหมือนหัวน็อตตัวนี้นะตัวนี้จะทำสีนะครับจากโรงงานนะทำสีไว้นะครับผมอันนี้ ส่วนน็อตตัวนี้เนี่ยไม่ได้ทำนะคุณผู้ชมนะครับของเดิมแน่นอนของแท้นะครับผ้ายางด้านล่างมีให้เรียบร้อยนะคุณผู้ชมครับ นี่มีผ้ายางให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่ นะครับด้านล่างมีให้ด้วยนะครับ ช่องเก็บของแบบ cool box นะครับคุณผู้ชมตรงนี้มีให้เรียบร้อยนะครับ ด้านล่างเก๊ะด้านล่างนะอุปกรณ์นะครับคู่มือนะครับมีให้เรียบร้อยนะสำหรับ Fortuner คันนี้นะครับผมมีให้เรียบร้อยเลยนะรวมถึงนี่หน้าจอนะครับจอทัชสกรีนนะครับผมมีให้เช่นกันนะครับนี่ นะครับแอร์แบบดิจิตอลนะตรงนี้นะครับรวมถึงช่องวางแก้วด้านล่างนะครับมีให้เรียบร้อยเกียร์ออโต้นะคุณผู้ชมคันนี้นี่เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์เป็นออโต้แบบนี้เลยนะเบาะได้เป็นเบาะนะครับเบาะหนังนะครับปรับไฟฟ้าคุณผู้ชมครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับให้ดูหัวน็อตที่ประตูด้านหลังตรงนี้บ้างนะครับ อ่ะดูเลยเรียบร้อยนะครับสภาพดีคุณผู้ชมสวยงามมากคันนี้ นะครับได้เป็นเบาะหนังนะสี อ่าเป็นสีน้ำตาลนะครับเป็นสีน้ำตาลหรือว่าจะมองอีกอย่างก็เป็นสีเลือดหมูก็ได้นะครับอ่ะบอกเป็นสีเลือดหมูแล้วกันนะครับ กระจก แท้เดิมทุกบานนี่ให้เห็นชัดๆนะครับผมกระจกของเดิมทั้งนั้นเลยนะครับไม่มีเปลี่ยนด้านในคันนี้เป็นไงไปดู อ่ะ เบาะเดิมของเดิมนะครับสีเลือดหมูแล้วกันอ่ะเราบอกเป็นสีเลือดหมูนะอ่าโอเคนะครับช่องวางแก้วสองใบมีให้เรียบร้อยนะครับผมตรงนี้ที่พักแขนนะ มีให้เรียบร้อยเลยคุณผู้ชม นะครับล็อกเด็กมีให้นะตามฉบับของรถสมัยนี้นะรถจริงๆรถก็มีมานานแล้วนะครับสำหรับล็อกเด็กนะครับมีมาตลอดนะคุณผู้ชม อ่ะดูด้านล่างยางอะไหล่นะครับผม มีให้นะยางอะไหล่มีให้เรียบร้อยนะครับรวมถึงช่วงล่างคุณผู้ชมครับ ให้ดูเลยช่วงล่างสภาพดี นะครับผม กล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยครับคุณผู้ชมคันนี้นะครับคิ้วด้านหลังนะ เป็นโครเมียมสวยๆนะครับโลโก้ Fortuner นะครับที่ปัดน้ำฝนด้านหลังรวมถึงนี่ กระจกเดิมสปอยเลอร์หลังติดมาให้พร้อมไฟท้ายดวงที่สามครับคุณผู้ชม เสาอากาศแบบ shark fin นะอยู่ด้านบนนะครับ ทะเบียนสวย อ่ะ เปิดแบบไฟฟ้านะคุณผู้ชมฝาท้ายด้านหลังนะครับเปิดออกมา นี่ เข้ามาดูด้านในให้ดูหัวโช้คต่างๆหัวน็อตต่างๆอ่ะ นะครับเมื่อสักครู่เปิดมานะครับได้ยินเสียงนะคุณผู้ชม เสียงนะของ ถือว่าฟังแล้วดีต่อใจนะครับคุณผู้ชมครับ ของเดิมทั้งนั้นคุณผู้ชมไม่มีเปลี่ยนใดทั้งสิ้นหัวน็อตต่างๆอยู่ครบๆเหมือนเดิม นะครับ อ่ะ ด้านหลังนะครับนี่ เบาะนะครับมีให้เรียบร้อยนะนี่พับเก็บไว้อย่างนี้เลยนะครับ พับเก็บไว้แล้วเรียบร้อยคุณผู้ชมหากต้องการจะเอาลงมานะครับก็วางนะครับตัวล็อกด้านล่างนะมีตัวล็อกให้นะครับหายห่วงแน่นอนนะครับ นี้ เอาไปใช้งานคุณผู้ชมครับคันนี้ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะไปเป็นครอบครัวนะครับสบายๆเลยไมล์แค่ เจ็ดหมื่น คุณผู้ชมนะครับ คันนี้ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น รถหน่วยงานปลดระวางนะมีประวัติเข้าเช็คศูนย์ทุกระยะนะครับ อ่ะรถหน่วยงานสัญญาเช่านะคันนี้นะครับเอาไปใช้งานเลยครับคุณผู้ชมในราคา เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะเราส่งนะครับมีบริการส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับผมส่งถึงหน้าบ้านนะครับคุณผู้ชมอาจจะมีค่าบริการนะอ่าแต่ว่าถ้าจัดไฟแนนซ์คุณผู้ชมมีบริการฝากเซ็นเช่นกันนะครับไม่ต้องใช้เงินสักบาทคุณผู้ชมครับ ออกรถกับพันนะผม ฟรีดาวน์นะครับคันนี้ออกรถนะฟรีดาวน์ได้เลยนะเครดิตดีฟรีดาวน์ไปนะครับออกรถกับพันนะอันนี้ อ่ะด้านในฝั่งนี้กันบ้างนะครับ นี่ให้ดูนะสภาพดีฝั่งนี้นะครับผม ให้ดูด้านล่างนะครับ ลำโพงมีมาให้เรียบร้อยคุณผู้ชม อ่ะหัวน็อตนะครับสภาพดีสวยงามจริงๆคุณผู้ชมคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาทุกบาททุกสตางค์ที่นำมาซื้อรถคันนี้นะคุณผู้ชมครับ รถ Fortuner นะสวยงามสุดๆเลยนะครับ สีขาวสวยๆนะครับเอาไปใช้งาน สวยงามจริงๆคุณผู้ชมคันนี้นะครับดูมารอบคันนะไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะครับ สภาพดีจริงๆครับสวยงามใครสนใจรีบเลยครับคุณผู้ชมมาไม่เยอะนะคุณผู้ชม Toyota Fortuner มาไม่เยอะเดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับออปชันต่างๆครับในส่วนของภายในห้องโดยสารนะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับฝากไว้ด้วยนะอย่าเพิ่งปิดคลิปนะยังไม่จบคลิปเลยคุณผู้ชมนะครับดูกันต่อก่อนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ นี่เลยครับคุณผู้ชมครับภายในห้องโดยสารนะครับผมคันนี้ Ford Fortuner Ford Fortuner เอาใหม่ Fortuner ห้า สี่ สาม สอง คันนี้ครับผม Fortuner นะครับผม ไมล์แค่ เจ็ดหมื่นสามพัน คุณผู้ชมครับนี่ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงเรื่องกลับไมล์กอไมล์นะครับรถที่บริษัทเพชรยนต์นะเรารับประกันนะครับผมไม่มีแน่นอนกับไมล์กอไมล์นะครับผมหากมีคุณลูกค้านำมาคืนได้เลยนะครับแล้วก็นะครับผมวิธีการดูนะรถที่เลขไมล์นะครับน้อยๆแปลกๆนะดูได้นะครับผมตามที่เราให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะอ่ะรวมไปถึงเครื่องยนต์ที่เราจะให้ดูต่อไปด้วยนะครับผมดูได้เลยนะครับสภาพเครื่องยนต์นะสภาพภายในห้องโดยสารรวมไปถึงสภาพพวงมาลัยนะครับหน้าจอเกียร์ต่างๆนะครับว่าสัมพันธ์ไหมกับเลขไมล์น้อยๆนะครับถ้ารถใช้งานไม่เยอะอย่างที่บอกไปนะครับรถใช้งานไม่เยอะเนี่ยยังไงนะครับสภาพภายในก็ต้อง ค่อนข้างใหม่กริบกว่ารถที่ใช้ผ่านการใช้งานมาหนักๆนะครับผมเช่นพวงมาลัยเนี่ยมีรอยนะครับรอยขาดรอยอะไรไหมนะครับประมาณนี้นะครับผมเช็คได้นะครับดูด้วยสายตาตัวเองได้นะครับโดยที่ไม่ยังไม่ต้องเข้าศูนย์ก็ได้นะ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ครับคุณผู้ชมหุ้มด้วยหนังนะนี่ นะครับหน้าจอ touch screen
พัฒนาสนามให้แข็งแรง
นะครับ
ส่วนเกษตรกรควร
นี่ นะครับหน้าจอ touch screen มีให้เรียบร้อยนะสามารถเชื่อมบลูทูธได้นะครับผมรับสายวางสายนะครับระบบสั่งการด้วยเสียง มีให้เช่นเดียวกันคุณผู้ชม อ่ะ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ก็สามารถเปิดวิทยุฟังได้นะ แอร์เป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับ ตรงนี้ด้านล่างเลยนะครับ เป็นแบบออโต้นะ อ่ะ ขอปิดเสียงก่อนนะครับคุณผู้ชม ปิดเสียงก่อน อ่ะ แอร์เป็นดิจิตอล อันนี้ ช่องเสียบนะครับ รูกลมนะครับ ตรงนี้นะ มีให้เรียบร้อยนะ ช่องชาร์จรูกลมนะครับ รูใหญ่แบบนี้ ช่องเสียบ ยู เอส บี มีให้เรียบร้อย รวมถึง เอ ยู เอ็กซ์ ด้วยนะครับ ตรงนี้มีให้เลยเรียบร้อยนะครับผม ตรงนี้เป็นเกียร์นะครับ เกียร์ออโต้นะ คันนี้อย่างที่บอกไปเกียร์ออโต้ มาตรวัดแบบเรืองแสงด้วยคุณผู้ชมมีหน้าจอตรงนี้นะ อย่างที่เห็นเป็นเลขไมล์นะ ตรงนี้เลยนะครับ มีบอกทุกอย่างนะคุณผู้ชมทั้งเกียร์ค่าพลังการเติมน้ำมันนะครับผม น้ำมันอันนี้นะยังอยู่ครึ่งถังอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ อ่า ซื้อก่อนได้ก่อนนะคุณผู้ชม คันนี้แถมน้ำมันให้ไปเลยนะครับ ส่วนที่เหลือที่มีอยู่นะครับ เอาไปเลยนะครับ ไม่มีดูดออกแน่นอนคุณผู้ชมครับ ไม่มีดูดออกนะ อ่า ด้านบนตรงนี้นะครับ ไฟนะครับ ไฟแต่งหน้านะ มีให้เรียบร้อย รวมถึงนี่ครับคุณผู้ชม นี่เป็นช่องเก็บแว่นนะ คุณผู้ชมมีให้นะครับ ไฟนะครับ ปกติเลย ด้านนู้นเช่นกันนะครับ มีให้นะ อันนี้ คุ้มมากคุณผู้ชมครับ ใครได้ไปนะ คุ้มค่าแน่นอน แอร์ด้านหลังก็มีให้นะ คุณผู้ชม มีแอร์ด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับ ใครกำลังมองหานะ รถสีขาวนะครับ รถครอบครัว รถ Fortuner ไปใช้งานไมล์น้อยๆนะครับ ขับยาวๆนะครับ คุ้มค่าแน่นอนคันนี้ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวไปดูในส่วนของเครื่องยนต์มีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมนะ เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องดีเซลนะ คันนี้ สองจุดสี่ ลิตรนะครับผม เอาไปใช้งานคุ้มๆนะครับ เครื่อง สองพันสี่ร้อย ขับออกต่างจังหวัดได้สบายๆครับคุณผู้ชมครับ อันนี้นะ ฝากไว้นะครับผม ด้านหน้านะ มีนี่ฝาครอบเครื่องมาให้เรียบร้อยนะคุณผู้ชมครับ ตัวนี้มีฝาครอบเครื่องให้นะ แล้วดูคานหน้าคุณผู้ชม คานหน้าคานหม้อน้ำนะครับ สภาพดีเนียนกริบสวยงามนะครับ ไม่มีร่องรอยการชนหนักคุณผู้ชม นี่ ด้านข้างเบ้าโช้คนะครับ สภาพดีหมดเลยสวยงามนะครับ เม็ดอาร์คต่างๆ ยังอยู่ครบๆเลยนะคุณผู้ชม อันนี้เอาไปเลยคุ้มค่าแน่นอนนะครับ รถไม่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้นะครับ นี่คือคุณสมบัติของรถที่บริษัทเพชรยนต์นะ อันนี้ให้ดูครบทุกจุด ครบทุกซอกทุกมุม คุณผู้ชมดูเลยครบๆนะครับ ซื้อรถทั้งทีนะ คันนี้ราคาตั้ง เก้าแสน นะครับคุณผู้ชมต้องดูให้ครบดูให้ละเอียดยิบนะ ว่ารถสภาพดีจริงๆนะครับ แบตนะไม่ต้องห่วงคุณผู้ชมเราเปลี่ยนให้ก่อนลูกค้านำรถไปใช้งานนะครับ รวมรวมถึงของเหลวต่างๆนะคุณผู้ชมของเหลวต่างๆ เราเปลี่ยนให้เช่นกันนะ อันนี้ หายห่วงแน่นอนนะครับ ไม่มีพลาดนะครับคุณผู้ชมครับ ได้รถเหมือนใหม่ไปใช้งานแน่นอนเหมือนป้ายแดงเลยครับ ด้านบนมีฝาครอบอ่าไม่ใช่ไม่ด้านบนเป็นแผ่นกันความร้อนให้ <laughs> มีแผ่นกันความร้อนให้คุณผู้ชมไม่ใช่ฝาครอบนะครับสติกเกอร์ข้อควรระวังระบบปรับอากาศนะมีให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนนี้ อ่ะ คานหน้าให้ดูแบบละเอียดอีกทีนึงนะครับ ดูรวมถึงด้านล่างด้วยนะ นี่ให้ดูนะรูน็อตต่างๆ หัวน็อตต่างๆนะคุณผู้ชม ดูให้ละเอียดเลยนี่ สภาพดีหมดเลยนะคุณผู้ชมครับ แต้มสีของเดิมโรงงานยังอยู่ครบๆนี่อ่ะหนึ่ง สองนะยังอยู่ครบหมดเลย สาม นะครับ อยู่ครบครบคุณผู้ชมครับมีมาให้เรียบร้อยฝาครอบเครื่องนะครับรวมถึงเครื่องยนต์นะครับเครื่องสี่สูบนะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี คุณผู้ชมครับแรงม้านะให้กำลังสูงสุดที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเลยคุณผู้ชมนะครับ ด้านบนอย่างที่เห็นไปนะตรงนี้ หัวน็อตรูน็อตเม็ดอาร์คอยู่ครบครบสภาพเดิมของเดิมจากโรงงานครับคุณผู้ชมครับไม่แค่ เจ็ดหมื่น คุณผู้ชมเนี่ยอ่ะคุณผู้ชมดูสภาพเครื่องนะแล้วลองจินตนาการนะครับผมว่าไม่แค่ เจ็ดหมื่น นะรถปีเนี่ยไม่ เจ็ดหมื่น ปีละหมื่นโลนะครับเครื่องยนต์สภาพดีแบบนี้ สมเหตุสมผลหรือเปล่านะครับเนี่ยคิดได้เลยนะคุณผู้ชมด้านบนตรงนี้แผ่นกันความร้อนนะสภาพดีหมดเลยสวยงามนะครับ เม็ดอาร์คต่างๆหัวน็อตรูน็อตต่างๆอยู่ครบๆเหมือนเดิมนะครับ หายห่วงแน่นอนคุณผู้ชมครับหาก เจอนะหากลูกค้านำไปใช้นะครับแล้วพบเจอว่ารถเคยชนหนักเคยพลิกคว่ำเคยจมน้ำเคยกอไม้กับไม้เปลี่ยนสีนะครับผมเคยเปลี่ยนสีกับสีมาเคยเปลี่ยนเครื่องมาเคยตัดต่อตัวถังนำมาคืนได้เลยครับเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนหน้านี้ หายห่วงนะเรารับประกันให้เลยนะครับไม่มีแน่นอนที่พูดมาเมื่อสักครู่นะไม่มีแน่นอนนะครับฝากไว้สำหรับใครที่สนใจนะคันนี้ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับคุณผู้ชม เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะใครสนใจรีบทักเลยนะครับคุณผู้ชมครับคันนี้สีขาวนะไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับผมรวมถึง Fortuner ก็ไม่ได้มีมาบ่อยๆเช่นกันนะครับเซตนี้เข้ามาใหม่นะปรับสภาพอยู่นะครับเดี๋ยวจะมีมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะคุณผู้ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปและคอนเทนต์ใหม่ๆนะรวมถึงคลิป Fortuner ใหม่ๆจากช่องพัดเพชรยนต์รถมือสองวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับฝากไว้สวัสดีครับ